ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่น้องทางช่อง YouTube ทองศรี YouTube ครับผม ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานถ่ายคลิปถ่ายภาพ วัดภูม่านฟ้าของหลวงพ่อแดงครับผม ครับไปก็ได้เจอเจอ คุณเจและคุณพี่มาจากจังหวัดอุบลครับผมมา ทำบุญร่วมกับ วัดภูม่านฟ้าครับผมตอนนี้กำลังแห่ผ้าป่าครับผม ครับก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับคุณพี่ และ นักร้อง พี่ยืนยง ยอดบัวงามครับผม ครับ ก็นำทีมงานมาถวายพระป่าอยู่วัดภูม่านฟ้าครับผม ครับก็เป็น บุญวาสนาของช่องทองศรี YouTube ครับผมที่ได้เข้าไปร่วมถ่ายคลิป มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมครับผม ครับดูบรรยากาศ และดู คลิปไปเรื่อย
อยากบอกผู้หญิงเอาไว้
เสียง ยิ่งยง
ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคน
ครับผมพี่น้อง
เมียคือดวงใจเป็นยอดชีวันเป็นขวัญชีวิตที่ก้าวมาถึงจุดนี้เพราะได้เมียดีเป็นสีกมล
ยิ่งยอดบัวงามครับผม
โบราณสอนว่า ร้อยชู้ไม่สู้เมียตน ทนไว้ยังต้องเจอคน โดนใจที่ไม่ใช่เมีย นี่คือคนบุรีรัมย์เป็นคนเขียนเพลงนี้ครับอาจารย์สอนสัญลักษณ์บอลศรีนะครับเป็นคนเขียนเพลงนี้ดังมากเพลงนี้ครับอ่ะใครยังไม่ทำบุญรีบทำบุญเลยนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อมาเราจะได้ทอดพระป่าเดี๋ยวคอยดูว่ายอดเงินที่ร้องเพลงจะได้เท่าไหร่นะครับ อยากฟังเพลงอะไรอีกครับ สมศรีเนาะ ใครอยากอยากใครใครอยากฟังสมศรี
ตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พอดีลืมเนื้ออยากได้สองพันไปซื้อเนื้อ
จ้า ยิ่งยงยอดบัวงามครับผม
ฮะ
พี่ยิ่งยง
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ ดี โอสีน้องมาขายตัว แพ่หม้ออยู่ พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มา ตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัว ขายตัวผู้ชายในบ้านโอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา
ครับ
สีไม่น่ามัวเมากลิ่นข้าวน้ำกา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะมา ติดเกลอเขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์เอาช่วยกันร้องบอกกับพี่ ดังๆชาย ที่หลอกทัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์ ดูสิ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้าน อย่าลง อย่าลงไฟแดงสองไปลงสีแสงเขาหน้าเพียงยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างเท้าเป็นลาวา นะ
สวัสดีครับพี่ยงสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่า
พี่ยิ่งยง ครับ
อาภาพรไม่ได้มาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน จ้าขอบคุณครับจ้า ใครยังไม่ให้นะครับเอารู้กันใส่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยพันสองพันสามพันสี่พันครับ โอ้ยไม่ต้องรู้ครับไม่ต้องรู้กันครับไม่ต้องรู้ครับไม่ต้องรู้ครับ จริงๆไม่ได้ไปแต่ว่าสร้างกระแสไม่ได้ ไปดูรอบครับ
บรรยากาศครับผม
อาจารย์ยิ่งยงอยู่ด้วยเหรอ เอาคุณสารเอามานี่เลย สารสารเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
พี่ยิ่งยงอยู่ทางในครับผมพี่ยิ่งยงอยู่ข้างใน
มนต์มามานี่มนต์มามา สารสารเสียง เพลงนี้ดังมาก คิดฮอดอยากเด้ไม่ใช่ ให้น้องสารได้พูดได้คุยแล้วก็อาจจะขึ้นตัวหลังได้เลยนะครับสักนิดหนึ่ง สารสารเสียงเสียงปรบมือหน่อยเร็ว ผมเอาเพลงไป cover นะ
ป๋าป๋าร้องเพลงอะไรต่อไป ร้องร้องเพลงอะไรต่อไป ขอบใจเด้อใช่ไหม สวัสดีทุกท่านครับผมสารสารสีนะครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับ หลายๆท่านครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้จักฟังใน YouTube นะครับก็มีเพลงที่หลายๆคนรู้จักก็จะมีระเบิดเวลานะครับแล้วก็ขอบใจเด้อรักทุกการจักเทือนะครับ วันนี้ดีใจได้ได้มา ได้มาเจอกับ ทั้ง ทั้งในห้างนะครับแล้วก็ พี่พี่ดีเจแต่พี่ท้องเรื่องนะครับไม่เจอกันเลยยุ่งยุ่ง สวัสดี คุณพี่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ เอาคู่ไปใส่ละ คู่ บอกว่าเก่งนะคู่
เป็นคุณสารสารสีตัวนี้ก็แล้วกัน ผมอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรี หลายคนคงรู้จักเป็นคนอำเภอประโคนชัย แต่บ้านผม มานี่ไกลกว่า ผมดังกว่ากระเบื้อง ตาฮอดบ้านทุ่งสว่างคือบ้านผม หลายคนก็รู้จักกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยละ แล้วก็แนะนำ คนที่ดังในโซเชียลบางหัน คนแถวบ้านเราเองอยู่ตำบลสองห้องอำเภอเมืองแนะนำตัว
ครับ กราบเรียนท่านนายห้าง แล้วก็ สวัสดีทีมงานของพี่ยิ่งยงนะครับและท่านพี่ ท็อปสราวุธครับจาก มวลชน คนลูกทุ่งคนลูกทุ่งของเรานะครับ ผม ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์พนานิน เป็นรองสารวัตรอยู่สถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง ที่หน้าตาคล้ายๆพี่หม่ำ ที่เคยเป็นข่าวนะครับ พอดี ท่านอาจารย์ สัญลักษณ์ดอนศรี บ้านใกล้กันครับ ก็เลย เอาผมมา เอาใกล้นะครับ ตอนนี้เพลงของผมใกล้จะออกแล้วครับรอท่านห้าง ตอนนี้ผมเป็น หม่ำท็อปไลน์ครับ ชื่อเพลงก็ นายร้อยเลี้ยงไก่ครับ ก็คือตำรวจใกล้จะเกษียณก็ออกไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวประมาณนี้ครับ ก็ไหนๆก็พี่น้องมา เต็มศาลาแล้วก็ก็ขอเอาสักท่อนหนึ่งนะครับ เอาเอานิดเดียวนะครับ อาจารย์บอกให้จบเลย เอาละครับ จากแก่แก่ไต่เต่าเป็นในดาบเก่าเก่า ตำรวจเขาจะเกษียณอีกปีสองปี ได้ติดดาวน้ำเขาเป็นนายร้อยตรีปาโถโอ้อีผู้พิทักษ์สันติราชไทย ปาโถโอ้อีผู้พิทักษ์สันติราชไทย เลี้ยงต้มไก่เลี้ยงหัวหมูเมาเบิดหมู่บ้าน นายติดดาวยังประจำตำแหน่งร้อยเวร โตตอนเย็นกลับมาช่วยเมียเลี้ยงหลานโตพักยา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเตรียมเกษียณราชการเป็นชาวบ้านเฮ็ดให้เฮ็ดนา เตรียมเกษียณราชการเป็นชาวบ้านเฮ็ดให้เฮ็ดนา เป็นนายร้อยผู้กล้าผู้ปกปักรักษาเป็ดไก่